สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและกับเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ สิพามา ให้น้ำ หญ้าแพงโกล่าปลูกใหม่พี่น้อง หญ้าแพงโกล่าเฮาปลูกใหม่เฮาว่านเป็นตมพี่น้องว่านเป็นตมไว้ บัดนี้น้ำมันแห้งเด้พี่น้อง น้ำมันแห้งไปเฮาอย่าปล่อยให้น้ำมันแห้งปาเด้พี่น้องเด้อ ประมาณ 2-3 มื้อน้ำมันสิแห้งพี่น้อง นี่เพราะว่าลำมันสิ คันเฮาปล่อยให้มันแห้งนะลำมันก็สิแห้งนำเด้พี่น้อง เฮาต้องสูบน้ำมาเลี้ยงไว้เด้อพี่น้องเด้อ สูบน้ำเลี้ยงลำมันไว้ ถ้าเฮาบ่สูบน้ำเลี้ยงลำแล้วแดดเผาเลยแห้งตายเบิดเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาปลูก ด้วยท่อนพันธุ์มันบ่มีหากเด้ท่อนพันธุ์มัน เพราะว่าเฮาหว่านใส่หน้าดินไว้ซื่อๆ บัดนี้เฮาก็ต้องสูบน้ำมันแห้งแล้วก็สูบน้ำเติมอยู่ตลอด เติมไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิออกหน่อพี่น้อง มันออกหน่อมันติดแล้วเฮาจั่งปา ถ้ามันมีน้ำเนี่ยบ่ตายเด้พี่น้อง ถ้ามีน้ำเนี่ยบ่ตาย ถ้ามันบ่มีน้ำแล้วมันสิตาย บ่แม่นหยังดอก แดดถืกบ่ฮอดอาทิตย์เด้เสร็จอยู่เด้นี่ ปลูกใหม่พี่น้องนี่ปลูกใหม่ แต่ว่าน้ำมันแห้งแล้ว ก็สิได้สูบน้ำใส่ใหม่ สูบน้ำเลี้ยงไว้พี่น้อง สูบน้ำเลี้ยงไว้10 กว่ามื้อพุ่นเด้มันจั่งสิแตกตาออกจากขอมัน ซุมใดมันมีหากติดมานำน่ะมันขึ้นไวอยู่พี่น้อง ซุมมันบ่มีหากนี่ติ มันบ่สิบ่ขึ้น ซุมผุนของผุนมันมีหากติดมานำ ขึ้นไว ไปพี่น้องไปสูบน้ำใส่ อันบ่สูบใส่มันสิตาย ไปสูบน้ำก่อนพี่น้อง การให้น้ำก็ให้ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ ใส่รถไถสูบพี่น้อง คอพญานาค สูบลงคลองพี่น้องลงคลอง สูบลงคลองแล้วก็ปล่อยน้ำมาพี่น้อง ปล่อยไปเรื่อย มันก็ไหลลงไปข้างสวน ลงไปสวนหญ้า สวนหญ้าก็หม่องสูบน้ำ ไกลบ่ฮอด50 เมตรดอกพี่น้อง บ่ไกล นี่แนมก็เห็นพี่น้อง สูบน้ำใส่ เพราะว่ามันปลูกใหม่พี่น้อง ปลูกใหม่ก็สูบน้ำใส่ เลี้ยงไว้ ถ้าเฮาบ่สูบใส่แล้วมัน สิเหี่ยวแห้งตายเด้อพี่น้อง สวนหญ้านี่3 ไร่เด้อพี่น้องสวนหญ้านี่3 ไร่ ปลูกไปได้2 มื้อ 3 มื้อแล้วพี่น้อง น้ำมันแห้งแล้ว น้ำมันแห้งแล้วก็สิเติมใหม่ บัดนี้การให้น้ำ บางคนน่ะถามว่า ให้หลายปานใดให้น้ำ ให้ซ้ำเก่าพี่น้องซ้ำมือเขาปลูกที่แรกให้ทั่วเบิดบริเวณนี่ บริเวณให้หน้านี่ทั่วแล้วก็สูงความสูงของน้ำ ให้สูงอยู่ประมาณ5 เซนพี่น้อง3 เซน 4 เซน 5 เซนนี่แหละมองมันเลิกมองมันเลิกสุดก็5 เซน ขอแต่ให้ทั่ว นี่พี่น้องนี่ หญ้าซุ่มนี่มันมีหาก หันมีหากมันติดไว้อยู่นี่ซุ่มมันมีหาก เพราะว่าหญ้ารกมาพี่น้อง รกมา บัดนี้ได้พันธุ์หญ้ามาแต่ไส มาปลูก คือว่าบ่มีหญ้าหญ้านี่พี่น้องนี่ มันเกิดน้ำมันคันนานี่พี่น้องนี่แม่นบ่ได้หญ้าแพงโกลาเด้นี่มันเกิด กระตัดเอานี่แหละพี่น้องนี่คันนานี่คันนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ ตัดอายุคันนี่แหละ มันสิเกิดน้ำคันนาน้ำหยังนี่พี่น้องนี่ นี่สุดคันเลยพี่น้องมันเกิดไปสุดคันพุ่น โอ้ยเห็นบ่ ตัดเอาจากนี่แหละ ตัดจากนี่ก็วาดลงมานี่เลย วาดลงมานี่พี่น้องมันก็เป็นหญ้าแก่แน่ ก็ใส่หลายเอาก็สิเกิดอยู่พี่น้องมันติดอยู่ ถ้ามันบ่เกิดเฮาก็มันขึ้นมาอีกเฮาก็ตัดโยนลงมาอีก ตัดโยนลงมาเรื่อยๆมันเกิดของมันเองดอก มันบ่ไปไสดอก เพราะว่ามันสวนหญ้าแต่อยู่คันนานี่เฮาบ่ได้ปลูกมันยังเกิด ให้นาปลูกใส่แท้ๆต้องเกิด แต่ว่าถ้าบ่เกิดดีคือหญ้าสดๆหญ้าสดๆที่เขียวๆจังซี่ หว่านลงไปมันสิติดโลดเฮาเฮ็ดตมแล้วๆนี่ หว่านแล้วให้ตมดูดมันแล้วก็เอาไม้เต็งใส่ตมนี่ ถ้ามันติดตมนี่ มันมีหากพอมันสิติดนี่พี่น้องนี่ติดเลย ยกข้อพะวอพะแว่ขึ้นเลยซุมมันมีหาก มันสิติดไว้พี่น้องนี่ ติดไว้ หม่องใดมันบ่เกิดเฮาก็มาสามพี่น้องสูบน้ำใส่แล้วก็ตัด เอาหญ้านี่แหละแล้วมื้อนี่แหละจับโยนลงไปดึงไปโยนไปตีนเหยียบใส่ตมไว้ นี่ผมสิมาไล่เอาอยู่นี่ สิมาไล่เอาอยู่ในอันนี้ล่ะพี่น้องนี่ ไล่เอาในนี่ ในคันนานะหมู่นี่ เอาเลื่อยเอาเครื่องตัดหญ้ามาไล่แล้วก็สิหว่านลง หว่านลงใส่หว่านให้มันทั่วๆให้มันหนาๆ ถ้ามันเกิด ห่างแน่ก็สร้างมันดอกพี่น้องมันสิลามหากันเองดอก แต่ว่าต้องใช้เวลาแน่จักหน่อย ใช้เวลาจักหน่อยพี่น้อง ก็ปลูกสิเอาไวๆบ่ได้เด้ หญ้า แต่ว่าข้อสำคัญมันเวลาเราปลูกแล้วหว่านแล้วนี่ เราจะปล่อยให้มันแห้งเด้ น้ำต้องสูบใส่ตลอด สูบใส่จนว่ามันติดพุ่น นี่พี่น้องน้ำกำลังมา นี่น้ำมาแล้วนี่ น้ำมันก็มาไหลลงหัวงานนี่มันก็ไหลลงไปใต้พุ่น นี่พี่น้อง อู้น้ำมาตะคองพุ่นบ่ไกลนะแน่ไปก็เห็นเครื่องอยู่นะ นี่พี่น้อง มองผมอยู่บ่ไกลน้ำใกล้น้ำอยู่ นี่มีแต่หญ้าแพงโกลาเบิดมื้อนี่นี่เห็นบ่นี่น้ำเคี้ยมันนี่ พี่น้อง นี่ล่ะหันเฮาได้เคี้ยแบบนี้มันสิมีหากพร้อมนี่ เฮาก็ดึงเอา ไปว่านใส่น้ำนี่เกิดเบิดเด้พี่น้องมื้อนี้ นี่ เฮาโยนลงไปโลดเฮาดึงแล้วเฮาก็โยนลงไป แต่ว่าก็ต้องดูเด้ โยนลงไปเอาตีนเหยียบใส่ตม นี่พี่น้อง โยนลงแช่น้ำไว้ ถ้ามันมีน้ำนะบ่ตายแค่นี้ก็บ่ตายถ้ามีน้ำ ต้องให้มันมีน้ำ เนี่ยพี่น้องแช่น้ำไว้ สูบน้ำให้มันเต็มให้นี่คือเก่า นี่หมู่นี่แม่นเบิดเลยพี่น้องน้ำขางน้ำนี่น้ำแต่หญ้าแพงโกล่า ดึงแล้วก็โยนลงให้ผู้ดู โยนลงไปในน้ำ ยังมีความชื้นมันเกิดเองพี่น้องบ่ได้ปลูกยากดอก สมมุติว่าเฮาบ่มีพันธุ์เฮาไปกล้าเฮาเอาไป ปลูกแล้วมันมีพันธุ์อยู่นำเฮาแล้วเฮาก็จังขยายเอาเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกง่ายๆ แต่ว่าข้อสำคัญมันเวลาเฮาปลูกเฮาแต่งอัน พื้นที่ให้มันเรียบ ถ้ามันเรียบแล้วบัดมันก็บ่เปลืองน้ำเด้อพี่น้องบ่เปลืองน้ำ ถ้าพื้นที่มันบ่เรียบมันโอ้ยสูบอยู่เบิดมื้อมันก็บ่เต็ม มองเลิกก็เลิกเพียงหัวเข่านี่มองโน่นๆก็ยังโน่นคือเก่า ทั้งผมนี่ห่างกันบ่เกิน5 เซนเด้พี่น้อง นี่เพียงนิดแหละ ผมสูบน้ำใส่นี่บ่พอ ชั่วโมง กว่าเบิดให้หน้า3 ไร่นี่ นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดปลูกหญ้ากะ แพงโกลากะปรับที่ เพราะว่ามันเฮ็ดแล้วเที่ยเดียว มันบ่ได้มาเฮ็ดซ้ำซากหลายเที่ยเด้คันเฮาปลูกเฮาปรับพื้นที่มันได้ แล้วก็ปลูกเที่ยเดียวตลอดชีวิตเลยบัดนี้มีแต่ใช้งานมันเลยพี่น้อง เฮ็ดคักๆมันเมื่อยเด้เฮ็ดปลูกหญ้าแพงโกลาปลูกนี่เมื่อยเด้ลางคนว่าสิไปปลูกขายนี่ห้วย ผมว่าปลูกให้งัวกินนั่นได้ซะก่อนให้งัวอิ่มซะก่อนจังขาย ปลูกมันบ่ได้ปลูกได้ง่ายๆเด้ปลูกหญ้า ยากอยู่เด้ ผู้เข้าใจแล้วก็ง่ายๆดอกว่า ของผมนี่ก็ ปลูก ได้3 มื้อพี่น้อง3 มื้อ4 มื้อมันแห้งก็เติมน้ำมันแห้งก็เติมน้ำเช็คเบิ่งจนกว่าว่ามันออกหน่อพุ่นเฮาจังเซาเติม แต่ว่าเติมอยู่แต่ว่าหั้นบ่เติมให้โฮงบัดนี้ เติมพอดินซุ่มๆนี่ก็พอถ้ามันติดแล้ว แต่ว่าช่วงนี้มันยังบ่ทันได้ติดนี่เฮาก็ต้องเล่นน้ำหลายๆพี่น้อง กับหม่องใดมันนั่น ฟูขึ้นมานั่น ย่างเหยียบ เหยียบเหยียบเหยียบใส่ตมไว้ เหยียบใส่ตมไว้ให้มันติดหน้าให้มันติดตม กับบัดนี้มันเกิดแล้วหม่องใดมันห่าง มันบ่ทีนเฮาก็ไปหาดึงหม่องมันทีๆน่ะมาใหญ่มาสาม มาสามหม่องมันห่าง มันก็หนาบ่ดนมันก็หนา มันก็สิใหม่ๆมันก็สิห่างแน่ ตัดเทหนึ่งเทสองเทสามนี่เต็มหนาปึ๊ดแล้ว ห้อย3 ไร่นี่เลี้ยง งัวได้เป็น10พุ่นแล้วพี่น้องนี่10โตสบายเลยเด้นี่ ตัดหมุนเวียนกลับไปกลับมาก็มันบ่แม่นว่าให้กินแต่หญ้าอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ มันก็กินฟางนำกินฟางแล้วเราก็ไปปล่อยเลี้ยงนำ หญ้าก็เอามาเสริม เพราะว่าบ่อยมันขาดหญ้าขาดหญ้ามันสิจ่อย เด้อพี่น้องเด้อ การให้น้ำก็ น้อยหลายก็ให้เต็มให้เต็มให้ท่วม ให้ท่วมดินเบิดพี่น้องให้ท่วมดินเบิดให้มีแต่น้ำให้น้ำท่วมเบิดซุหม่องแล้วก็พอ เป็นการประหยัดน้ำไปพร้อม แล้วก็2-3 มื้อก็เติมไปเรื่อยๆ จนกว่ามันติดผุนยังเซาเติมพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ